วันนี้มีการเลือกตั้งกลางเทอมของฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งก็อาจมองได้ว่าเป็นศึกช้างชนช้างระหว่างสองตระกูลค่ะติดตามจากรายงาน
ครับ
เก้า ทันโลกของฝ่ายข่าวต่างประเทศค่ะ
ชาวฟิลิปปินส์ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกลางเทอมกันในวันนี้เลือกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งตั้งแต่ในรัฐสภาระดับชาติไปจนถึงตำแหน่งบริหารระดับท้องถิ่น ในการเลือกตั้งของประเทศที่ความรุนแรงทางการเมืองเป็นเรื่องที่คนชินชาตำรวจกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น นายประจำการตามคูหาเลือกตั้งอารักขาเจ้าหน้าที่และตั้งจุดตรวจทหารและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอีกหลายหมื่นนายออกทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยป้องกันเหตุร้าย ยิ่งเมื่อมีเดิมพันการเมืองท้องถิ่นการต่อสู้ยิ่งสูงมีรายงานผู้เสียชีวิตจากความรุนแรงทางการเมืองแล้ว คณะกรรมการการเลือกตั้งรายงานว่ารอบนี้มีผู้สมัครเสียชีวิตจำนวนไม่ถึง ยี่สิบ คน แต่ถือได้ว่าพัฒนาการดีขึ้นแล้วเมื่อเทียบกับปี สองพันเก้า ที่มีผู้เสียชีวิตถึงกว่า ห้าสิบ คน แต่ที่เหนือไปกว่านั้นคือศึกของตระกูลการเมืองใหญ่ระดับประเทศของฟิลิปปินส์ก็คือตระกูลมาโกสที่ไปเลือกตั้งกันในวันนี้ถึง สาม รุ่นคนกับตระกูลดูเตอร์เต้ ดังนั้นการชิงชัยวุฒิสภาถูกจับตามากที่สุดด้วยเหตุที่ขณะนี้นางซาร่าดูเตอร์เต้อดีตรองประธานาธิบดีกำลังถูกยื่นถอดถอนจากตำแหน่งซึ่งวุฒิสภามีอำนาจลงมติชี้ขาดนั่นเองดังนั้นวุฒิสมาชิก สิบสอง ที่นั่งที่ชิงชัยกันครั้งนี้จะมีผลต่อสมการการเมืองอย่างยิ่งเธอกล่าววอนชาวฟิลิปปินส์ไว้ระหว่างการหาเสียงว่าตระกูลดูเตอร์เต้ถูกลากลงไปในโคลนตมหากตระกูลนี้หายไปจากโลกแล้วใครที่จะได้ประโยชน์
Honorable Sara.
นางซาร่าดูเตอร์เต้บุตรสาวคนโตของนายโรดริโกดูเตอร์เต้เคยเป็นพันธมิตรการเมืองกับนายเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์จนจับมือกันคว้าตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีกันมาแล้ว
Uh, we've already uh, started preparing the moment.
แต่เมื่อชนะร่วมกันได้ครองตำแหน่งสองตระกูลใหญ่เริ่มร้าวจากความไม่ลงรอยในการทำงานเรื่องตำแหน่งงบประมาณไปจนถึงนโยบายต่างประเทศจนกระทั่งแตกหักถึงขั้นหมายเอาชีวิตกัน
Uh, Uh, we've already uh, started preparing the moment
เมื่อนางดูเตอร์เต้ประกาศว่าเธอเป็นเป้าหมายลอบสังหาร
uh,
ซึ่งหากถูกลอบ
France Castro announced uh, the impeachment plans, which was November of twenty twenty-three.
สังหาร จริงก็ได้ว่าจ้าง มือปืนสังหาร นายมาโกสจูเนียร์แล้ว นี่เป็นมูลเหตุหนึ่งร่วมกับข้อกล่าวหาคอร์รัปชันที่ทำให้เธอถูกสภาผู้แทนราษฎรยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งเรื่องได้ส่งต่อไปยังวุฒิสภาที่มีกำหนดลงมติว่าจะถอดถอนหรือไม่ในเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งในการลงมตินางดูเตอร์เต้จะต้องได้คะแนนวุฒิสมาชิกสองในสามนั่นคือเก้าเสียงจากทั้งหมดยี่สิบสี่เสียงเพื่อให้ไม่ถูกถอดถอนและถูกตัดสิทธิการเมืองดับฝันที่จะลงเลือกตั้งประธานาธิบดีตลอดชีวิต
Katuwang natin sa paglalakbay
นอกจากตัวบุตรสาวแล้วนายโรดริโกดูเตอร์เต้ผู้เป็นบิดาก็กำลังตกเป็นจำเลยคดีอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ที่เขาถูกส่งตัวไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮกเมื่อเดือนมีนาคมกรณีนโยบายสงครามยาเสพติดที่อื้อฉาว
Ang Rodrigo.
แม้ว่าต้องไปขึ้นศาลในต่างแดนนายดูเตอร์เต้ยังคงเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวหวังที่จะหวนคืนตำแหน่งที่สร้างชื่อเดิมก่อนที่เขาจะเป็นประธานาธิบดี จากการสำรวจความคิดเห็นคนในเมืองดาวาวบ้านเกิดของตระกูลดูเตอร์เต้เสียงหนุนยังเหนียวแน่น แต่ในศึกวุฒิสภาระดับชาติความนิยมนั้นจะเพียงพอให้อนาคตทางการเมืองของตระกูลดูเตอร์เต้ยังสดใสอยู่หรือไม่ แล้วตระกูลมาโกสจะครองใจคนได้ขนาดไหน นี่จึงเปรียบเสมือนการลงประชามติสำหรับสองตระกูลการเมืองแห่งฟิลิปปินส์